โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุพุทธังบังเกิดธรรมังบังเกิดสังฆังบังเกิดพุทธเจ้าประเสริฐเปิดโลกคาถาอิติเปหังนะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะสีวรีจมหาเถโรยะขะเทวาภิภูโตโสตโหปัญจยาติมิอหังวันทามิตังสัทธาสีวรีเถระกุณังเอตังสุทธิราพังภวันตุเมสัมปจิชามินาสังสิโมภมาจมหาเทวาสเพยะขาปรายันติภมาจมหาเทวาภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตภาหุอติพุทธมหาอุนะโมพุทธายะวิรัตโยวิรัโกนายังวิรหิงสาวิรัตสีวิรัตสาวิรัติโยพุทธสามานิมามะพุทธสาสหงสวัสดิชามิเพ่งเพ่งปาปาหาหาลือข้าพเจ้าจะปลูกเสกกำไรให้เป็นกำไรเงินให้เป็นกำไรทองให้เป็นกำไรดวงชะตาดีบุคคลใดนำไปบูชานำไปเสริมนำไปใส่กำไรให้สีนำไปใส่ข้อไม้ข้อมือให้เปิดทรัพย์ให้เปิดเงินเปิดทองเรียกทรัพย์ค้าขายเมตตามหานิยมเมตตังเมตตากรุณาเมตตังเมตตากรุณาเมตตังเมตตานะได้เงินนะได้ทองนะรุ่งเรืองนะร่ำรวยนะเศรษฐีนะมหาเศรษฐีนะเรียกทรัพย์นะเรียกเงินนะเรียกทองนะหลั่งไหลให้เป็นตะวันโหมกำไรหินปีเสจงเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองบุคคลใดหญิงชายนำไปสวมนำไปใส่นำไปประดับตัวประดับตนให้เกิดทรัพย์ให้สีให้ดวงชะตาบารมีดีสิทธิสวหะสิทธิสวโหมนะโมเมตตังนะโมเมตตามหาราโภสิทธิเมตตังเมตตาสีวรีเจ้าขาจงมาช่วยเปิดทรัพย์ให้หลั่งไหลสวโหมสิทธิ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 เมตตังสิทธิเมตตานะโมกรุณามหาราโภประสิทธิเม เพียง
สวัสดีครับทุกคนครับ พบกับอาจารย์กับช่องพญาเต่านาคราชดวงเศรษฐีครับ เมื่อวานนี้ก็ เลขเมื่อวานนี้ที่ทำก็เข้าอยู่นะครับเนาะแต่ไปเข้าฮานอยปกติเนาะนะเข้าทั้ง6บน6ล่างเลยเมื่อวานนี้นะครับนะวันนี้ตอนเช้านะครับอาจารย์ลงคลิปช้าหน่อยนะครับวันนี้เพราะเมื่อเช้านี้ญาติพี่น้องนะครับมากันเยอะเลยนะครับมากันเยอะเลยนะวันนี้ก็มา ทำ บอกแนวทางโชคลาภนะครับวันนี้อาจารย์ได้พักอยู่เดี๋ยวอาจารย์บอกแนวทางโชคลาภ วันนี้มีแนวทางโชคลาภฮานอยนะครับหรือใครจะเอาไปเล่นฮานอยไหนแต่อาจารย์ก็ยังเน้นฮานอยพิเศษกับฮานอยปกตินะครับ วันนี้แนวทางนำโชคในวันนี้แนวทางนำโชคในวันนี้ก็ เช่นเคยครับก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะคำนวณเลขที่มันเป็นเลข3ตัวเลข2ตัวออกมาให้ชัดเจนนะครับเนาะสำหรับกำไรลงยันปลุกเสกนี่นะครับ หมดนะใกล้จะหมดแล้วครับนะคนก็มาเอาเยอะนะครับนะเดี๋ยว ใครอยากได้ก็มาที่สำนักเนาะนะหรือว่ากำไรเรียกทรัพย์นะกำไรดวงดีก็ที่สำนักนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาคำนวณหาตัวเลขนำโชคกันเลยในวันนี้นะครับ ตัวเลขนำโชคในวันนี้ตัวเด่นมีเด่น7นะครับเด่น4นะครับแล้วก็ เด่น2นะครับเด่น7เด่น4เด่น2ถ้าใครจะเอาไปวิ่งก็ วิ่งได้นะครับตัว7ตัว4ตัว2นี้สามารถวิ่งได้แต่ถ้าตัวเด่นที่แบบว่าเด่นเด่นแล้วเด่นมาเลยในวันนี้มีอยู่2ชุดก็คือมี4กับ7นะครับมี4กับ7นะครับ ถ้า4นี่ก็คิดว่าละไม่อยากคำนวณครับเพราะว่าคำนวณแล้วมันก็ คำนวณที่แบบว่าเอาโดดโดดไปอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเด่นสุดตามสถิติก็คือ7นะครับเด่นสุดตามสถิติคือ7นะครับตามสถิติคือ7ถ้าใครจะชอบรูดก็รูด7ไปเลยนะคิดว่า7น่าจะมาทั้ง2ฮานอยนะครับนะแล้วก็4นะแต่ถ้าตัวเด่นเด่นอย่างที่บอกก็คือเด่น7แต่ถ้าเด่นเด่นหลัก7ในวันนี้มี 70 72 73 74แล้วก็76นะครับนะตัวเด่นนะครับ นะแต่อันนี้คือเด่นหลัก7เนาะนะเด่นหลัก7นะ79นี่แต่มันเข้าทุกวันนะครับแต่79มันไม่ออกมันจะมาออกวันนี้ไหมนะ79ก็มีเปอร์เซ็นต์ออกวันนี้เหมือนกันนะครับ79เนาะวันนี้มีลาวด้วยนะครับวันนี้มีลาวด้วยนะ79ก็คิดว่าน่าจะออกไหมวันนี้นะก็มีเปอร์เซ็นต์ออกนะครับเนาะก็แต่ถ้าเด่นสุดในหลัก7เด่นสุดในหลัก7ในวันนี้คือ74กับ74แล้วก็75อย่างเงี้ยครับ74 75เด่นสุดแต่ถ้าเด่นรวมในวันนี้เด่นรวมในวันนี้มีนะครับจดนะ อย่างที่บอกคือมีหลัก7ก็คือมี74มี86มี32มี61มี อีกตัวหนึ่งก็คือ57นะครับมี5ตัว เด่น3ตัวมี เด่น3ตัวมี3 7 4 5 2 4 8 7 6แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือ0 7 4นะครับตัวเด่นนะเด่นสุดในวันนี้74นะ เด่น3ตัวในวันนี้คือ074นะครับนะก็มีแนวประมาณนี้นะครับที่เป็นตัวเลขนำโชค ทุกคนก็ลองเอาเป็นแนวทางนะครับสำหรับเลขฮานอยนะครับดูนะครับว่า จะมาเด่นหรือมาอะไรยังไงก็เอาพิจารณาแล้วก็เอาเป็นแนวทางนะครับนะอาจารย์ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางนะครับสำหรับตัวเลขนำโชคนะครับก็ขอให้ทุกคนมีโชคลาภครับตอนนี้แขกญาติพี่น้องมาอีกแล้วอาจารย์ก็บอกเลขแนวทางประมาณนี้นะครับนะสำหรับเลขตัวเด่นๆอื่นๆก็ไม่รู้ว่ามันจะมาเด่นหรืออะไรยังไงนะครับแต่ตัวเลขที่จะนำโชคในวันนี้ก็ มีแนวประมาณนี้นะครับมีแนวประมาณนี้นะแต่ถ้าเด่นสุดในวันนี้สำหรับเลขฮานอยก็คือ7นะครับนะใครชอบรูดก็รูด7ไปเลยครับนะ แค่นี้ครับวันนี้รวยๆ